452าทำเป็นอัพยากฤตเป็นฉนไหนโยคาวจรบุคคลเจริญชานเป็นโลกุตระอันเป็นเครื่องออกไปจากโลกนำไปสู่นิพพานเพื่อละทิฏฐิเพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้นสงัดจากกามสงัดจากอากุศนละธรรมทั้งหลายแล้วบรรลุปฐมฌานชนิดสุญญาตาเป็นฉันทาธิบดีละถึงอยู่ในสมัยใด ภาษาละถึงอวิเเปะมีในสมัยนั้นละถึงสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าทำเป็นกุศลโยคาวจรบุคคลสง,งัดจากกามสง,งัดจากอากุศลธรรมทั้งหลายแล้วบรรลุปฐมมชานชนิดอนิมิตตะเป็นฉันทาธิบดีละถึงอันเป็นวิบากเพราะกุศลฌชานเป็นโลอุตระอันได้ทำไว้แล้ว ได้เจริญไว้แล้วนั่นแลอยู่ในสมัยใดภาษะละถึงอวิเคปะมีในสมัยนั้นละถึงสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าทำเป็นอัพยากฤิต